ครับและนี่ก็คือ วัดตะโกนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผม ก็พาเที่ยวมาสักการะนะครับ ขอให้ลูกให้หลาน และคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ตำรวจ
ขับต่อไปอีกสามกิโลเมตร
สวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กันที่วัดตะโกนะครับอ่าวัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ กับบรรยากาศตอนประมาณสิบโมงนะครับอ่ะ วันนี้ เดี๋ยว yutthapong Chanal นะครับจะพาทุกท่านนะครับมาดู วัดตะโกนะครับ ตอนนี้เปิดให้บริการนะครับให้นักท่องเที่ยวเข้าชมแล้วนะครับ yutthapong Chanal พาทุกท่านมาวันนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ วันนี้คนเยอะนะครับคนเยอะประมาณสัก รถพื้นที่จอดไม่พอนะวันนี้นะนะครับ วันนี้อยู่กับ วุฒิไกร Channel นะครับผม <laughs> อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวชมความสวยงามเลยครับ อันนี้ก็คือความสวยงามนะครับเป็นพญานาคนะครับ เลื้อยรอบสระนะครับผม
จุดนี้จะต้องมีการรอคิวนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปสักการะนะครับหลวง หลวงพ่อรวยนะครับ ด้านในทุกคนจะต้องรอแถวนะครับ เพื่อรอคิว เข้าไปด้านในนะครับ
แล้วก็เว้นระยะนะครับ สักการะขอพรนะครับตรงนี้เป็นจุดสักการะขอพรนะครับไม่ถ่ายรูป ให้ตื่น
และนี่ก็คือรูปปั้นหลวงพ่อรวยนะครับที่อยู่ด้านหน้านะครับสำหรับให้พี่น้องประชาชนคอยกราบไหว้นะครับที่อยู่ด้านหน้านะครับก่อนที่จะเข้าไปด้านในนะครับ และจุดตรงนี้นะครับเป็นรูปปั้นพญานาคและก็สระน้ำนะครับจะมีสำหรับที่ถ่ายรูปนะครับด้านนอกนะครับเป็นพญานาครอบสระครับ
ครับและนี่ก็คือ วัดตะโกนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผม ก็พาเที่ยวมาสักการะนะครับ ขอให้ลูกให้หลาน และคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ เฮงเฮงรวยๆนะครับ สมกับที่หลวงพ่อท่าน ให้พรนะครับ ขอให้ลูกหลานทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมเข้ามานะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำๆรวยๆนะครับ ผมสาธุครับ สาธุครับ วันนี้ ขอตัวเดินทางกลับนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ